การสรรหาสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาตินะครับวันนี้ทางคณะกรรมการสรรหาสภาปฏิรูปแห่งชาติ สิบเอ็ด ด้านก็พร้อมที่จะเดินหน้ากระบวนการการสรรหาอย่างโปร่งใสตามนโยบายของหัวหน้าคสช.ที่ต้องการได้บุคคลคุณภาพที่หลากหลายร่วมกระบวนการในการปฏิรูปประเทศที่มีประสิทธิภาพและเป็นรูปธรรม พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคสช.มอบนโยบายการสรรหาสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติแก่คณะกรรมการสรรหาทั้ง สิบเอ็ด ด้านโดยเน้นการคัดสรรด้วยความเป็นธรรมพิจารณาความสามารถและผลงานให้ได้บุคคลที่มีความหลากหลายภาคส่วน ส่วนการปฏิรูปแต่ละด้านนั้นต้องลำดับความสำคัญก่อนหลังเพื่อให้การปฏิรูปเป็นไปตามขั้นตอนและมีประสิทธิภาพไม่มีการกำหนดตัวบุคคลล่วงหน้า
จะไป ล็อกสเปคสเปคไม่รู้จักใครสักคนนะผมถือว่ามันเป็นโอกาสที่ให้ทุกคนเข้ามามีส่วนร่วมในการทำงานเพราะฉะนั้นก็ขอฝากคณะกรรมการสรรหาแต่ละด้านแล้วก็ของคสช.ด้วยนะครับได้กรุณาคัดเลือกด้วยความละเอียดรอบคอบโปร่งใสเป็นธรรมเพื่อให้บุคคลที่มีคุณภาพมีความมุ่งมั่นและก็เสียสละอย่างแท้จริงที่จะเข้ามาเป็นสมาชิกสภาปฏิรูปนะครับเพราะถือว่าเป็นบุคคลที่จะต้องทุ่มเทเสียสละ แล้วก็ทำงานเพื่อให้ประเทศไทยประเทศไทยของเรานั้นมีการปฏิรูปที่บรรลุผลสำเร็จโดยสมบูรณ์เพื่อเป็นอนาคตนะครับเป็นเป็นประเทศที่มีประชาธิปไตยที่เหมาะสมกับวิถีชีวิตของคนไทยสังคมไทยนะครับแล้วก็จะปฏิรูปประเทศไทยด้านต่างๆให้มีความเจริญก้าวหน้าประชาชนมีความผาสุกอย่างยั่งยืนนะครับ
พลเอกประยุทธ์ยังได้ย้ำถึงการเข้ามาแก้ปัญหาของประเทศของคสช.เพื่อหาทางออกให้ประเทศทุกคนยึดผลการทำงานและขอให้คณะกรรมการสรรหารวมถึงสปช.ทุกคนยึดหลักการเดียวกันเพื่อให้การปฏิรูปประเทศประสบความสำเร็จเป็นประวัติศาสตร์น่าสำคัญ ภายหลังการรับมอบนโยบายคณะกรรมการสรรหาทั้ง สิบเอ็ด ด้านนะครับได้มีการประชุมคัดเลือกประธานกรรมการสรรหาในแต่ละด้านพร้อมกับวางกรอบการทำงานโดยจะเริ่มกระบวนการคัดเลือกหลังการตรวจสอบคุณสมบัติต้องห้ามโดยกระบวนการควบคู่ไปทั้งส่วนกลางส่วนจังหวัดและกรุงเทพมหานครให้แล้วเสร็จก่อนวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนและส่งกลับมาให้กกต.รวบรวมส่งให้คสช.พิจารณาแต่งตั้งให้ทันกรอบวันที่ สอง ตุลาคมนี้ นายพรเพชรวิชิตชนชัยประธานด้าน กฎหมายและยุติธรรมก็ยืนยันว่าจะคัดเลือกผู้ที่มีความรู้ความสามารถครอบคลุมทุกภาคส่วนเท่าเทียมกันไม่มีการกำหนดตัวบุคคลล่วงหน้าหากมีผู้มีความรู้ความสามารถจำนวนมากอาจเปิดให้มีการแสดงวิสัยทัศน์เช่นเดียวกับนายมีชัยฤชุพันธ์ประธานด้านการบริหารราชการแผ่นดินยืนยันว่าจะทำกระบวนการต่างๆให้โปร่งใสหวังให้สภาปฏิรูปแห่งชาติเป็นประวัติศาสตร์ของการพัฒนาประเทศให้เป็นรูปธรรม